นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสง ด้วยเพชรสวย แวววับ จับ หัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครา เมื่อ แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่ อาจ พรากขวัญ พิรม จำใจ ขม ใจ ไปจาก จำเพลงได้ไหมครับผม นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครา เมื่อ แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่ นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยากพรากขวัญพี่รม จำใจ ขม ใจ ไปจากนวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ดีใจมากๆนะครับผมที่การได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่ต้องถือว่าเป็นการอนุรักษ์เพลงไทยลูกกรุงด้วยนะครับผมก็วันนี้ดีใจนะครับที่ทุกคนมีความสุขไหมครับวันนี้ นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเชิญพบกับศิลปินท่านต่อไปนะครับ